แม่ชีมีเจ้ากรรมนายเวรไหม เคยไปเล่นเขาไว้ในรั้วกักขังเขาหน่วงเหนียวเขาแล้วก็ฆ่าเขาเนี่ย แล้วเขาก็อยู่ในภูมิที่มันไปไหนไม่ได้พวกสัมภเวสีเนี่ยนะ แม่ชีเดินผ่านไปมันเกาะเลยนะ แม่ชีเปรี้ยวมาอะไรมันกระทืบมันนั่นนะ ทีนี้แม่ชีอยู่มันเคี่ยวแผลให้มัน แม่ชีทำอะไรก็ลำบากเพราะว่ามันกัน ไปไหนก็โดนด่าเพราะผีมันทำให้ แม่ชีแผลปั๊บมันก็หายเลย นี่ก็ปกติ ใช่ไหม แล้วป่วยอย่างเงี้ย ถ้าป่วยก็ใช้ศาสตร์หลวงพ่อนะ ปรับธาตุโดยการสัพเพโดยการแผ่
แล้วเราจะดูออกยังไงคะว่ากรรมตรงเนี้ยจากผีจากวิญญาณหรือว่าจากตัวเองคะ
ถ้าฝึกไม่รู้ได้ไง ถ้างั้นหมอเขารู้ได้ไงว่าคนป่วยป่วยเป็นนะ รู้ดิถ้าฝึกไม่รู้ได้ไง เขามอง ซิมแสแค่เขา จับมือแม่ชีเขายังรู้เลยเป็นโรคอะไร มันรู้ได้ไงล่ะ มันก็รู้ด้วยความรู้สึกนั่นแหละโดยการเรียนนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามนุษย์ในเรียนอย่างใดอย่างหนึ่งฮะมันเอาจริงๆจังๆมันก็โอ้โหมันก็สุดๆแล้วล่ะ อย่างที่ถามเมื่อกี้เนี่ย ทำไมไม่เท่ากันมนุษย์นะ <laughs> เพราะมัน ขี้เกียจไม่เท่ากันนะ <laughs> จริงไหม
ตาคะ
เรียน
ขอโทษนะคะสัมภเวสีอะค่ะที่เขามีกำลังมากที่เขาจะมาแกล้งคนหรือว่ามาทำให้คนไม่ดีเนี่ยเนื่องจากว่าจิตก่อนตายของเขาเนี่ยมีแรงอาฆาตมากเขาเลยมีกำลังมากเหรอคะ
ไม่ใช่ มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา เขามีสิทธิ์ที่จะเล่นเรา เพราะ แค่เขาคนด่าเรานี่ฮะเห็นหน้ามันกูก็หงิดๆแล้วกูจะเล่นมึงแล้วเดี๋ยวเห็นไหมเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ผีวิญญาณเหมือนกัน ถ้ามันเห็นเราเนี่ยมันรู้เราเคยกระทืบมันมาเนี่ยเกาะเลยทันที <laughs> รออยู่นั่นน่ะ นั่นก็เหมือนกับยายคนไหนฮะที่ สุพรรณบุรีอ่ะที่ไปสุพรรณน่ะนะ นั่นน่ะยายคนนั้นน่ะมันอยู่ในหนังสือ ยายนี่ยังไม่ตายเลยยังอยู่เลย สมัยที่ชาติก่อนเป็นลูกเจ้าเมืองแถวนั้นน่ะ แล้วไปฆ่าเด็ก หาว่ามันแอบดูเขาอาบน้ำนั่นแหละจริงๆเขาไม่ได้แอบเขาเดินผ่านเฉยๆก็ไปเฆี่ยนเขาทรมานเขาแล้วก็ตายมันตาย ทรมานก่อนไง แล้วโอ้โหนอนอาฆาตอยู่นั่นน่ะ ยายนี้เกิดมาเนี่ย เสร็จแล้วดันไปทอดผ้าป่าอยู่วัดนั้นพอดีเลย เสร็จเลย มันไม่ออกเลย มันสิงสถิตอยู่กับยายนี่เลยไม่ออกเลย
แล้ว
ใช้การเจรจาเป็น 3-4 ชั่วโมง มันพาไปขุดด้วย
ว่าฝังมันตรงไหน
ใช่ โซ่มันยังอยู่เลย แต่มีแต่กระดูก <laughs> โอ้โห
แล้วเจรจาว่าไงครับถึงยอม
โอ้เจรจามันก็เอาพระมาหลายองค์มาเจรจา ต้องบวชให้เขา
อ๋อ
ต้องเอาเลือดเอาเลือดมา ประมาณนั้นแหละมันก็ไป
แล้วอย่างบางดวงวิญญาณที่เวลาที่ตายแล้วแล้วเหมือนคล้ายๆผีอันธพาลน่ะแล้วเวลาสมมติใครผ่านไปทางนั้นก็สามารถทำให้คนตายด้วยตายซ้ำอย่างเงี้ย
ได้อยู่
ซึ่งไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรกันน่ะ
ได้อยู่เฉพาะคนที่ ไม่มีอะไรคุ้มครอง
อ๋อค่ะ
ไม่มีอะไรคุ้มครองแล้วครับมันก็จะมีบุญ ไม่มีแสงสว่าง ส่วนใหญ่
พระที่หลวงตาแจกไปนี่คุ้มครองได้ไหมคะ
ได้อยู่ฮะ ถ้าไม่ไปขายก่อนนะ ที่แจกไปให้ห้อยนะไม่ใช่ไปไว้ในหิ้งนะ จะบอกทุกคนนะ ถึงไม่สวดมนต์ก็ให้ห้อยพระ มันไม่ใช่รูปหลวงตา มันเป็นรูปของหลวงปู่ดูแล้วรูปจักรพรรดิไง ต้องห้อย บอกทุกคนนะ แจกไปเนี่ยต้องห้อยนะ
ห้อยพระแต่ไม่สวดมนต์นี้ช่วยได้ในระดับใดคะ
ก็ครึ่งหนึ่งอะ เพราะพระมีแสงสว่าง แสงสว่างจากพระของหลวงพ่อหรือของเราสร้างเนี่ยเวลาเราสวดมันไปวิญญาณมันได้รับ ไปไหนวิญญาณมันรู้นะ มันจะมีคลื่นเข้าใจไหม รู้จักคลื่นเวลาเราสวดมันก็เข้าปฏิภาณเนี่ยมันก็สว่างนะ แต่เรามองไม่เห็นนั่นเอง แต่ถ้าเรากำภาพนานๆเข้าเนี่ยเราจะเหมือนพระเนี่ยมี เป็นไฟฟ้าช็อตประมาณนั้นนะเหมือนที่พระกระดิ้น สมัยหลวงตาไปอยู่ถ้ำใหม่ๆลูกศิษย์หลวงปู่ดูเนี่ย ลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย เขาจะไปทดลองพระนะ ดิ้นได้ยัง หลวงพ่อท่านบอกพระเดินได้ไง
แล้วที่บางคนนะคะกำพระแล้วมีความรู้สึกว่าพระดิ้นก็ดีหรือว่ารู้สึก กระตุกอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พระมีพลังงานนะฝรั่ง เมื่อก่อนมีฝรั่ง มันไปที่วัดให้มันไปกำบอกโอ้ยู มันมีอะไรนะ power อะไรของมันนะ บอก มีพลังงานมันบอกมีพลังงาน มันกำบอกให้มันกำ ให้นึกถึงพระกำเงี้ย มันกำแล้วมันบอกโอ้มี ไอ้ power แปลว่าอะไร มันมีพลังมันบอก
แขวนพระ แล้วจะเจออุบัติเหตุอยู่ไหมคะ
ถ้ามีกรรมก็เจออยู่ ถ้ามีกรรมนะฮะเจออยู่
เจออุบัติเหตุแบบแขวนพระแล้วมันช่วยยังไงอะคะ
ส่วนใหญ่นะ ไม่ตายโหงนะฮะ ส่วนใหญ่เลยนะไม่มี เข้าใจไหมไม่มี อย่างดีก็บาดเจ็บ ไม่ถึงกับตาย นี่ไม่ชีทดลองได้เนี่ยคืนนี้ ห้อยพระไปเนี่ย งูแถวเนี้ย แม่ชีเอาเท้าไปแย่มันเลย นึกถึงหลวงพ่อบอกหลวงพ่อ หนูอยากรู้ว่าพระหลวงพ่อนี่ เจ๋งขนาดไหนอ่ะ เอามือก็ได้เอาเท้าก็ได้ถ้ากลัวก็เอาเท้าแย่ไป ถ้ามันอยู่เฉยๆก็แสดงโอเคสุดยอดเลยถ้ามันชึกแล้วก็แม่ชี ไม่เป็นไรเขาส่งได้โรงพยาบาล แม่ชีไม่ลองมันจะรู้ได้ไง ใช่ไหม
ถ้าเกิดเราตายขณะที่ห้อยพระอยู่จะเป็นยังไงคะ
อ้าวพระจะมีแสงสว่างก็ไปตามแสงสว่างของพระที สมัยหลวงตาฝึกกับท่านเนี่ย แจกพระคนป่วยตามโรงพยาบาล ถ้ามีก็เอาไปแจกเขาวางไว้แถวๆเนี้ยแถวเขานี่แหละ บอกญาติเขาไม่รู้จักแล้วก็บอกวางไว้เพราะพระมันมีสว่างตลอดเวลาไง เวลาคนจะตาย มันก็จะเห็นแสงสว่างก็ไปตามแสงนะ
หลวงตาขาทำไมเวลาทุกครั้งที่เราเร่งสวดมนต์เร่งสร้างบุญแล้วคนรอบตัวเราเขายิ่งหงุดหงิด ยิ่งหาเรื่องเนี่ยคือเพราะอะไรอะคะ
เพราะเขาไม่อยากให้เราไปมั้ง
พบภูมิเขาหรือว่า
ไม่ใช่หรอก เขากลัวเราไปบวชหรือเปล่า
ในกรณีคนป่วยเนี่ยค่ะหลวงตาอย่างพรุ่งเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยค่ะวันนี้ได้รับพระผงกรรมฐานจากหลวงตาไปก็ช่วยได้เหรอคะ
ได้
ช่วยได้คือหมายถึงอย่างที่หลวงตาบอกว่าพอตายไป
โอ้โหสมัยก่อนคุณตาฝึกไปตามโรงพยาบาลประจำ ไม่ได้มีพระไปหรอกไป แผ่ไปสวด ไปครอบอะไรประมาณนั้น มีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อมันจะไปหรือไม่ชี เสียเวลาไม่ได้อะไรเลย เราไปเดินแล้วก็สับเฟอ้อมคนป่วยแล้วก็ ครอบให้เข้าไปนั่นน่ะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยมันจะไปทำไมล่ะ กลับบ้านไม่ดีกว่าเหรอ เลิกงานเสาร์อาทิตย์ยังไปเลย
เราทุกคนนะคะหลวงตามีวิมานอยู่ บนสวรรค์ไหมคะ
มีถ้าทำตอนมีชีวิตมี เพียงแต่แม่ชี เห็นใครเขาสร้างวัดสร้างส้วมสร้างวิหารสร้างโบสถ์อะไรเขาเขียนว่าสร้างวิหารทานแม่ชีหย่อนไปชีก็มีวิมานแล้ว มีบ้านแล้วฮะมันเป็นทิพย์ มันเกิดจาก โลกมนุษย์ตรงกลางเนี่ย แต่บ้านแม่ชีจะมี option เสริมก็ต่อเมื่อ ทำหลายๆอย่าง ถวายดอกไม้มั่ง ถวายน้ำพระ ถวายอะไรต่อมีอะไรมันก็จะมี ลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่คนหนึ่งมีกระดานแผ่นเดียว วิมานเขาอะ เมื่อก่อนตอนที่ฝึกน่ะเราจะไปชอบไปดูว่าไอ้บุญที่เราทำเนี่ยท่านบอกเองไปดูนี่บุญใครทำอะไรไว้ มันจะรู้สึกเลยเพราะไอ้ยายที่ทำบุญไว้เนี่ยมันก็รู้มันไม่ได้ทำอะไร ใช่ไหมต่างคนต่างมาจะรู้ได้ไหมทำอะไรมามั่ง มันก็บอกยายคนนี้มีกระดานแผ่นเดียวมันก็จริงของมันเนี่ย มันไม่เคยทำอ่ะ มันก็มีกระดานแผ่นเล็กๆถวายวัดมันก็มีพัดเกาะอยู่ในกระดานนั่นแหละ มันพิสูจน์ได้นะพุทธศาสตร์เนี่ย พิสูจน์ได้ทุกเรื่องสิ่งที่เราทำมันมีหมด
ในกรณีถ้ามีวิมานอยู่บนสวรรค์เนี่ยค่ะตายไปเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นนี่เหรอคะ
ไม่ จิตสุดท้ายไม่ชี <laughs> ไม่ชีเคยทำกรรมไม่ดีไหมล่ะ จิตสุดท้ายมันก็ คิดไม่ดีก็ไปข้างล่างก่อนเนี่ย พอหมดข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปเป็นเทวดาข้างบน หมดจากข้างบนแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเดิม แล้วก็ทำใหม่ มันก็เวียนเวียนไปเวียนมานะ ที่ท่านให้ฝึกทุกวันเนี่ย ไม่ต้องไปฝึกอย่างเก่าไงกำหนดได้เลย ใกล้จะตายก็ไปก่อนนะไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องให้มันบีบไง เขาไปก่อนนะไปเกิดก่อนนะ เข้าท้องก็ได้ ไปอยู่เทวดาอยู่พรหมหรือไม่เกิดก็ได้ นั่นก็จะฝึกทำไมนะ มันซื้อไม่ได้นะสวรรค์เนี่ย <laughs> ซื้อความสุข ในเรื่องของธรรมะไม่ได้นะไม่ใช่ ต้องทำเองนะ
ความสุขของธรรมะเป็นยังไงคะ
เบาสบาย โดนเขาว่าโดนเขาด่าโดนเขานินทาโดนเขา หลวงตาในโดนเขาว่าเยอะ ขอบคุณ อ้าวแสดงว่าเขา สนใจเรา ถ้าเขาไม่ด่าเราเลยเนี่ยนะแม่ชี มันไม่สนใจกูเลยไอ้คนเนี้ย จริงไหมล่ะ แม่ชีลองคิดดูเนี่ย แสดงมันสนใจเรานะมันด่าเราอะ มันด่ามันว่าเราสรรเสริญหรือมันนินทาอะไรก็ช่างละแสดงว่ามันสนใจเราขอบคุณมัน แต่เราจะไปด่าเขานะเว้ย เดี๋ยวมันหาว่าเราสนใจมันอีกนะ เราไปด่ามัน <laughs> ใช่ไหมล่ะ แม่ชีต้องคิดตามหลักความเป็นจริงถ้าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาระวังอะไรล่ะ ระวังตัวเองใช่ไหมล่ะ มันไประวังคนอื่นไม่ได้ บอกเอ้ยอย่างโน้นเอ้ยอย่างนี้มันไม่ได้ ระวังตัวเองงั้นกูจะไปว่าใครนะเว้ย อยู่ในกรรมฐานดีใช่ไหม แค่นี้มันก็ไม่นาน ทะลุปุโป่งแล้วล่ะ จำเอาไว้นะเวลาใครว่าแม่ชี หรือใครมาถามว่าหลวงตาอย่างโน้นอย่างนี้แม่ชีก็บอกเขาไปหลวงตาว่าดีนะ แสดงว่าคุณนี่สนใจหลวงตามากนะเนี่ย ด่าเยอะๆเลยบอกว่า ไม่เป็นไร เขาด่าหลวงตาหลวงตาเจ็บไหม ถ้าหลวงตาไปยึดมันก็เจ็บนะ <laughs> ถ้าหลวงตาไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร มนุษย์ไม่มีใครว่าไม่มีหรอก โลกเรานี่ มันเป็นมันอย่างเงี้ยยุคเนี้ย มันเป็นยุคกลางๆกึ่งๆกลางๆจะว่าดีก็ไม่ใช่จะว่าเลวจริงๆก็ไม่ใช่ มันก็มีทั้งเลวทั้งดี ถ้าแม่ชีจะเรียน ปัญญาล้วนๆในเรียนยุคนี้น่าเรียน น่าพิจารณาบ่อยๆ
ยุคนี้ค่ะหลวงตาเป็นยุคที่กำลังจะขึ้นหรือกำลังจะลงฮะ
จะว่าก็ขึ้นก็ได้ฮะ จะขึ้นไปสักพักแล้วก็จะลง คือศาสนากำลังจะขึ้น ขึ้นหมายถึงว่าคนคุณนับถือมากขึ้นคนปฏิบัติธรรมมากขึ้น เพราะเกิดจากความทุกข์เนี่ยสังคมมันทำให้ทุกข์ การเอารัดเอาเปรียบการโกรธการโลภการหลงเนี่ย มันถ้าคนเห็นแล้วมันจะเข้าใจ ใช่ไหมมันก็เกิดการปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์นะ ใช่ไหมเหมือนแม่ชีโดนทิ้งอ่ะส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมาวัด ใช่ไหมขอบคุณในความเศร้า ในความทุกข์ ขอบคุณมาดิใช่ไหม พม่าจับคนไทยไปสมัยก่อนหรือไทยจับพม่ามาเนี่ยถ้าขอบวชมันให้บวชเลยอ่ะ เนี่ยขอบคุณมันที่มันมาจับเราไป หนีจากนั้นก็บวชไง <laughs> บวชมันก็ มันเลี้ยงเราอย่างดีนะถ้าบวชนะ ยิ่งบวชเป็นพระมันถวายข้าวอย่างดีเลย อ้าวก็มันพูดเหมือนกันเลย <laughs> ดีไหมล่ะเพราะนั้นความสุขหรือความทุกข์นะถ้าเราเข้าใจมันคือ ดี ไม่ใช่ความทุกข์ไม่ดี ถ้าแม่ชีไม่เคยเจอความทุกข์แม่ชีจะรู้แล้วไอ้ความทุกข์มันเป็นยังไง ไม่รู้ ทุกวันนี้คนที่ มีความสุขมากทางโลกเนี่ยลองทุกข์นิดเดียวมันก็โวยวายแล้ว ใช่ไหมมันไม่รู้อย่างเราเนี่ยเจอมาทุกข์ก็เจอสุขก็เจออุ้ยขอบคุณชีวิต รู้ไง รู้อารมณ์พวกนี้หมดเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เหมือนเด็กทุกวันเนี่ย มีปัญหา ภัยธรรมชาติหรือลบแล้วเนี่ยไม่รู้มันจะกินอะไร เพราะมันตื่นขึ้นมันก็ ตู้เย็นแล้วไง เข้าป่าไม่รู้ไว้เนี่ย ไอ้ต้นไม้ต้นไหนกินได้ ถ้าหลวงตานะเข้าป่านี่รู้ตอนไหนกินได้ ว่าเด็ก ตอนเด็ก มันไม่มีตู้เย็นนะมันไม่มีเซเว่นมันไม่มีใช่ไหมขนมต้องหากินเอง จะกินผลไม้ต้องเข้าป่านั่นนะ ใช่ไหม มันรู้แต่เด็กทุกวันนี้ไม่รู้ เข้าป่าก็ตาย ต้องไปตามลิงแล้วล่ะลิงมันกินไหนได้กูกินตามมันประมาณนั้นนะ อ้าวใครมีอะไร มีอะไร อ้าวอยู่ข้างนอกทำไมไม่อยู่ไม่มาข้างในอ่ะมันเย็นดี เนี่ยข้างหน้านี่ว่าง
ก้าวหน้าในกรรมฐานนะคะ ดูยังไงคะ
รู้ดิแม่ชี ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก หน้าจะผ่องๆจะยิ้มยิ้มสบายสบายอารมณ์ดีอะ แล้วก็ถ้าเข้าใจแล้วก็เต่ามันจะหายไปจากกุฏิ มันจะหายไปจากห้องไปทีละตัว แสดงว่าเข้าธรรมะนะ มันหายมาแล้ว2 กล่องแล้วฮะ อันนี้มันจะหายไปอีกหลายกล่องนะ
เข้าใจอย่างอื่นมีอีกไหมคะ
มีฮะสบาย สบายนะคนมีธรรมะจริงๆ อย่างหลวงพ่อนั่นนะ ไปนั่งดูท่านนี่ก็ มันก็สบายแล้วไม่มีอะไรทำก็ไปนั่งดูท่านเฉยๆนะ มันก็มีความสุขนะ แม่ชี อย่างว่าแม่ชี จบมาแล้วก็ ไม่ได้ไปทางโลกไม่รู้หรอก ถ้าจีมีแฟนเนี่ยแม่ชีกระวนกระวายนะแม่ชีก็ไปนั่งดูเขาแล้ว หรือไม่เอารูปมาดู มันมีความสุขไง ใช่ไหม แต่แม่ชีไม่เคย
พูดถึงเรื่องหลวงปู่นะคะ ญาติธรรมอยากรู้ว่า ที่หลวงปู่สอนหลวงตาที่แบบหลวงตารู้สึกชอบมากๆเนี่ยค่ะ
โอ้ ชอบจริงๆเลยนะฮะ ท่านสอนบอกเองไปไหนข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหชอบมากเลย ชอบจริงๆก็เลยไม่กลัวอะไรไง ตอนที่เดินธุดงค์อ๋อหลวงพ่อเดินข้างหน้าผมอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องมีอะไรหลวงพ่อ สะดวก ใช่ไหม เนี่ยมีปัญหาตรงเนี้ย <laughs> ง่ายไหมแม่ชี
เป็นไปได้ไหมคะว่าหลวงตาเชื่อมั่นด้วยมันก็เลยสะดวกจริงเนี่ยค่ะ
ก็เชื่ออยู่เพราะอยู่กับท่านมานาน ท่านบอกมนุษย์ในโลกเนี่ย นึกถึงท่าน ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งหมดในสามโลกธาตุนึกถึงท่านพร้อมกันเนี่ย ท่านบารมีท่านลงมายังขี้ผงเลยท่านบอก บารมีท่านยังไม่รวม เพราะนั้นทำไม คน เอารูปท่านไปแค่อธิษฐานแค่สวดมนต์ จะสร้างใหญ่ก็ได้ มันมีทั่วไป ไม่ต้องไปสร้างเมืองหน้าหรอก ไม่ต้องไป รูปท่านก็คือสื่อบารมีท่านอยู่ในรูป เอาจริงหรือเปล่าท่านว่า เชื่อท่านไหมท่านบอกเองเชื่อข้าหรือเปล่าล่ะท่านว่า ถ้าเองเชื่อข้าชีวิตนี้เองจบเลย เองไม่เดือดร้อนเองไม่ทุกข์เองไม่อะไรทั้งนั้น ไปไหนไปด้วย ไปไหนเองต้องเอาข้าไปด้วยนะ เอาไปที่ไหนล่ะ เอาไปที่ใจ ที่ใจ ใจไม่ชีต้องผูกพันกับท่าน ใช่ไหม รับประกัน นี่เฉพาะหลวงตานะหลวงตาเชื่อท่านนะจริง เวลามีอะไรเนี่ย ถึงไม่ใช่ของเราไง ยกให้ท่านหมดละ ลูกศิษย์หลวงพ่อดูจำมาไว้นะฮะคนที่ฟังในเทปอะไรก็ตาม ถวายชีวิตให้ท่านยังไม่พอถวายลูกถวายผัว ถวายเมียถวายสมบัติถวายธุรกิจ ไปหมดแหละ หลวงพ่อรับผิดชอบก็แล้วกัน นะหลวงพ่อรับผิดชอบเลย จะมา ยืมมาใช้ ยืมเมียหลวงพ่อ เมียถวายท่านละยืมผัวยืมลูกประมาณนั้นนะ เอาจริงเรื่องจริงนะ นี่เพิ่งบอกไม่ชีคนเดียวนี่อย่าไปบอกใครนะ